สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่สนามกีฬาลำโพสเตเดียมครับนี่ก็เป็นสนามเหย้าของทีมนนทบุรีฟุตซอลคลับนะครับทีมในระดับไทยลีกนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับสนามแห่งนี้ทำหน้าที่จากการแข่งขันฟุตซอล U15 ของ ไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับโดยในรอบนี้ทางด้านโรงเรียนราชวินิตมัธยมแชมป์เก่านะครับรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็มาใช้สถานที่ที่สนามกีฬาลำโพสเตเดียมแห่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเกมการเล่นของน้องๆโรงเรียนราชวินิตมัธยมว่าเขาจะโชว์ลีลาสมศักดิ์ศรีความเป็นแชมป์เก่าหรือเปล่าเพราะว่า2 นัด 3 นัดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหยิงคู่แข่งกระจุยกระจายไม่มีความปราณีเลยครับคาดว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่พวกเขามีความเป็นตัวเต็งนะครับที่จะได้แชมป์ในครั้งนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้พบปะพูดคุยกับน้องๆ ที่มาจากจังหวัดระนองเป็นกลุ่มเยาวชนลำเลียงนะครับที่เมื่อปีที่ผ่านมาผมเคยได้พาท่านผู้ชมเดินทางลงใต้ไปที่จังหวัดระนองไปสัมภาษณ์พูดคุยไปทำความรู้จักกับกลุ่มเยาวชนลำเลียงความสามารถของเด็กกลุ่มนี้ครับก็เข้าตาหลายๆโรงเรียนในกรุงเทพนะครับจนได้ไป เตะตาของผู้ฝึกสอนของโรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์นะครับแล้วก็ดึงตัวน้องมาเล่นกีฬาของโรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์มาเรียนต่อด้วยแล้วก็มาเล่นกีฬาด้วยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มราชวินิตมัธยมเขาฝึกซ้อมกันก่อนเดี๋ยวกล้องเดินตามมาเลยครับ กล้องตามมาเลย ครับนี่ครับ แชมป์เก่าครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกับ คนที่เป็น ดาวซันโวประจำทีมนะว่าเขายิงไปกี่ประตูแล้วนะครับ นี่ตอนนี้สวัสดีครับน้องๆราชวินิตมัธยมสวัสดีครับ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 คนไหนตอนนี้ทำประตูสูงสุดใครนะ เชิญครับเชิญครับเชิญครับนิดนึงนิดนึง มา น้องอะไรนะน้องชื่อเล่นเลยนะ น้องอุ้มน้องอุ้มโอเคตอนนี้ก็ยืนอยู่กับน้องอุ้มบุญยฤทธิ์เพชรเทียมน้องอุ้มสวัสดีครับ น้องอุ้มตอนนี้อยู่มอะไร
ม.4 ครับ
ม.4 ราชวินิตมัธยม
ใช่ครับ
เราเป็นคนกรุงเทพไหม
ใช่ครับ
เรียนอยู่ราชวินิตมัธยมมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่มอะไร
ตั้งแต่ม.1 ครับ
อ๋อตั้งแต่ม.1 เลยเหรอแล้วเล่นกีฬาฟุตซอลมานานหรือยัง
เล่นตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เล่นตั้งแต่ก่อนเข้าราชวินิตมัธยม
ใช่ครับ
มาอยู่ที่นี่ก็เล่นต่ออีก
ใช่ครับ
รายการนี้ ทำไปกี่ประตูแล้ว
11ครับ
ทำไมยิงเยอะจัง
น่าจะฟลุกครับ
<laughs> ตอนนี้อยู่ม.4 แล้วใช่ไหมครับ เล่นปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้ว ปีหน้าอายุเกินแล้วอยู่15ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในรอบปี67ที่ผ่านมาเนี่ยในรุ่นของน้องอุ้มเนี่ยได้มากี่แชมป์แล้ว
ก็ตั้งแต่ม.1 ยังไม่แพ้ใครเลยครับ
เป็นไงนี่เป็นลูกศิษย์คนเก่งของโค้ชตูนโค้ชตูนใช่ไหมอาจารย์ตูนเขาสอนอะไรเราเป็นพิเศษบ้าง
สอนการใช้ชีวิต แล้วก็การเล่นอะไรพวกเนี้ยครับ
จุดเด่นของทีมฟุตซอลราชวินิตมัธยมของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน
ดุดันครับ
ดุดัน จบมหาลัยเนี่ยอยากไปเรียนที่ไหน
อยากไปเรียน จุฬาครับ
อยากเรียนจุฬา สโมสร ฟุตซอลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ จับตาล็อกตัวเด็กคนนี้ไว้ดีๆนะเดี๋ยวมหาลัยอื่นมาแย่งไปแล้วสโมสรที่เราชอบอ่ะ
ห้องเย็นครับห้องเย็นท่าข้าม
ชอบห้องเย็นท่าข้ามปีนี้มีอะไรอยากจะขอกำลังใจแฟนๆราชวินิตมัธยมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองติดตามเชียร์เรา
อยากให้มาเชียร์ทุกนัดครับ
ปีนี้ตั้งเป้าจะเก็บ3คะแนนเต็มทุกนัดเลยไหม
ใช่ครับไม่อยากแพ้ใครเลยครับ
นี่ครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ตั้งแต่เล่นมาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลย
ก็เคยครับแต่ว่าในรุ่นตัวเองก็ยังไม่แพ้ใคร
ถ้าวันหนึ่งเรากลายเป็นฝ่ายแพ้ขึ้นมาเราจะเสียใจไหมจะแบบรู้สึกผิดหวังมากไหม
ก็ผิดหวังครับแต่ก็จะกลับมาซ้อมให้หนักกว่าเดิม
โอเคก็กีฬาก็มีแพ้มีชนะเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ขอให้แฟนๆนะครับติดตามจับตามองน้องอุ้มมาด้วยนะครับคนนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งกำลังสำคัญนะครับถ้าน้องยัง ไม่เปลี่ยนใจไปชอบอย่างอื่น ก็น่าจะได้เป็นนักกีฬาอาชีพแล้วก็นักกีฬาทีมชาติต่อไปถ้าไม่เป็นนักกีฬาฟุตซอลเนี่ยเราอยากทำอาชีพอะไร
อยากเป็นทหารครับ
อ๋ออยากเป็นทหารคุณพ่อเป็นทหารป่ะ
แต่ว่าน้าเป็นครับ
อ๋อน้าเป็นอ่ะโอเคเดี๋ยว เราจะให้น้องกลับไปซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะลงสนามในอีกสักครู่แล้วขอบคุณน้องอุ้มครับขอบคุณครับ ก่อนที่จะไปชมเกมการแข่งขันนะครับมาคุยกับคนหล่อประจำทีมกันหน่อยน้องปุณโญหวังศิลปคุณปุณโญสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ชนะมากี่นัดแล้วเนี่ย
สองนัดครับ
เป็นไงบ้างลูกเกมเรารู้สึกว่าได้ตามที่เราวางแผนไว้ไหมกับโค้ช
ก็รู้สึกว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีที่สุดของเรา ก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับแก้
อะไรบ้าง
เช่นพวกแบบเรื่องแบบ การจบสกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะยังไม่ค่อยชัวร์มาก แล้วก็พวกเรื่องแบบ ระบบหายใจเรื่องความฟิตอะไรอาจจะยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่
เอ้าเหรอทำไมไม่ฟิตอ่ะมัวแต่นอนดึกเล่นเกมอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเพราะแบบ มันแบบเพิ่งปรับตัวเปิดเทอมอะครับ มันตื่นเช้าบางทีแบบเรียนเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้เป็นไงบ้างเรียนหนักไหมที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม
ก็หนักครับ
เราชอบวิชาอะไรมากที่สุด
พละครับ
<laughs> ชอบอะไรแล้ววิชาที่เราแบบยากที่สุดเลยแบบโอ้โหเรียนเหนื่อยเรียนแล้วแบบปวดหัว
อ๋อคณิต
ไม่
ยากสุดแล้วครับ
คือไม่ชอบคณิตศาสตร์
ไม่ชอบครับไม่ชอบคำนวณ
อ๋อไม่ชอบคำนวณแล้วถ้าเกิดว่าจบ ต่อไปในอนาคตถ้าไม่เป็นนักกีฬาเราอยากทำอาชีพอะไร
ก็ อยากเป็นหมอครับ
แต่เป็นหมอต้องคำนวณเยอะๆนะต้องขยันเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
ใช่ครับ ครับ
อยากเป็นหมอรักษาโรคอะไร
อาจจะเป็นทางแบบพวกวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
โอเคไม่แน่นะต่อไปในอนาคตนายแพทย์ประจำทีมชาติไทยอาจจะเป็นน้องคุณหมอปุณโญก็ได้
ครับ
ขอให้ตั้งใจเรียนตอนนี้เล่นกีฬาก่อนแล้วก็ตั้งใจเรียนไปด้วย
ครับ
สู้ๆนะวันนี้นะขอบคุณครับ
ครับ ครับ
คืนกลับมาต่อเข้ามาของสุรวิคาร พยายามจะจ่ายตักมาริมเส้นรูปเกม2นัดนี่ถือว่า ดีเลยนะครับแต่ว่าขาดแค่จังหวะจบสกอร์เท่านั้นนะครับสุรวิคารนะครับ เรียกว่าจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสู่สนามเลยครับในชุดแรก คืนกลับมาต่อบุญยฤทธิ์จิ้มเลยนะครับประตูแรกมาแล้วครับเราเป็นคนเดิมเลยครับบุญยฤทธิ์นะครับ 1-0 ครับ โอ้แล้วเป็นประตูที่12ของเจ้าตัวครับจังหวะจิ้มไม่ทันนะครับ แต่ว่ารูปเกมเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะใน2เกมแรก ยิงมาแล้วก็เป็นประตูที่2ครับเข้าข้อแล้วยิงไปเสา2นะครับขึ้นนำ2-0นะครับเป็นหมายเลข3ครับวรเมธนะครับ วรเมธปัทวีนะครับเป็น2-0นะครับเป็นเตะมุมคีนคอร์เนอร์คิกของราชวินิตมัธยมเล่นกันไกลๆริมเส้นจ่ายตัดมาตรงกลางต่อวรพัฒน์เกตก็พยายามจะจ่ายตัดกันมาติดแล้วสวนแล้วครับดูครับพามาคนเดียวยิงโอ้โหแล้วประตูแรกมาแล้วครับกัปตันทีมแล้วก็เป็นการเสียประตูแรกในลีกนะครับโอ้กัปตันทีมตัดบอลได้จากในแดนแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับไล่มาเป็น1-2ครับกัปตันทีมรัฐวิทย์ศรีรักษาครับนี่ครับตัดบอลได้จากในแดนแล้วพาเข้ามาแล้วกดเต็มข้อเลยครับเสา2ครับ เป็นประตูแรกเลยครับ คืนกลับมาต่อโอ้เกมเปิดแรกกันเลยคู่นี้แล้ว ธนภพโอ้โหขออภัยครับเป็นบุญยฤทธิ์นะครับโอ้ใส่ความแข็งแกร่งยังขืนไว้ได้นี่ครับ เป็น3-1ครับ แล้วเป็นประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้นะครับ 3-1ครับ ออกมาต่อริมเส้น จ่ายตัดกลับมาพิงอยู่แล้วจิ้มสวนมาเป็นแฮตทริกครับ4วินาทีนะครับ ต้องรีบแล้วครับยกมาตรงนี้ตรงกลางพิงอยู่ไหลหลังมาแล้วไม่ทันนะครับ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ โรงเรียนราชวิทยาเขตนำขออภัยครับราชวิทยมนำทางนั้นโรงเรียนสุรเวคารอยู่4-1นะครับนี่ครับเจ้าอุ้มทำแฮตทริกได้ในครึ่งแรกนะครับ มาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังอีก20นาทีนะครับ สุรวิคารหลังจาก พักครึ่งแรกก็แก้เกมด้วยกันมาทั้ง2ทีมนะครับรูปเกมถือว่าสนุกครับคู่นี้เปิดแลกกันตลอดเลยครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเป็นราชวิทยมมาจบได้ดีกว่านะครับมาต่อเป็นขึ้นของ ราชวินิตมัธยม นาราวิทย์พิงมาจังหวะนี้เจ้าอุ้มสวนเข้ามายิงเข้าไปเลยครับ เป็นประตูที่4ของเจ้าตัวครับ บุญยฤทธิ์เพชรเทียมครับตามมาจิ้มจังหวะ2ไว้ได้นะครับ ขึ้นนำมาเป็น5-1ครับราวิทย์ บุญยฤทธิ์ไม่มีกระเข้ายิงเลยแล้วซ้ำจังหวะ2เข้าไปนะครับธนภพสุเนศเป็นประตูขึ้นนำ6-1ครับ สุราวิคารทำเกมขึ้นมา บุญยฤทธิ์ยังตามมาจิ้มไว้ได้ครับนาราวิทย์สวนกลับมาซ้ายขวามีครับธนภพคืนมาตรงกลางเราเป็นตรงกลางครับ นาราวิทย์นะครับ แอสซิสโดย เจ้าอุ้มเลยครับบุญยฤทธิ์ โอ้เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวครับเจอโต้มา3คนนะครับ ดูจังหวะช้าครับบอลจากนาราวิทย์นะครับแล้วก็คืนไปที่บุญยฤทธิ์คืนมาตรงกลางแล้วก็ แปสวนง่ายๆเข้าไปครับ เป็นนาราวิทย์ศรีสุวรรณนะครับมาเล่นในต่อครับ พามาต่อริมเส้นยิงเลยครับแต่ว่าหลุดกรอบไปสวนไวเลยครับดักได้ตรงกลางลึกถึงผู้รักษาประตู โอ้ยิงสวนเลยครับแต่แล้วก็โอ้โหเกือบไปครับชนคานโยตัดมาตรงกลางต่อดูครับจังหวะมาอีกครั้งของราชวิทยมหลุดมา2คน จ่ายตักมาแล้วก็เป็นประตูที่8นะครับ พิรพัฒน์นาคน้อยนี่ครับ ก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะได้ประตูที่2แต่ว่าจบไม่ได้นะครับ ดักได้ครับดูครับลูกสองมาไม่โยกตักมา บอลมันลั่นนะครับโอ้โหจะโยกหลบอีกครั้งนะครับว่าน่าเสียดายครับจังหวะนี้แล้วดูจังหวะสวน ดึงหลบมาศัตรูหลุดไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับมีโอกาสทำไม่ได้โดนลงโทษเลยครับ แล้วเป็นประตูที่9นะครับ โอ้จังหวะจะดึงหลบผู้ศัตรูอีกครั้งแต่ว่าทำบอลลั่นนะครับกับตันทีมนะครับ9ประตูต่อ1แล้วก็เป็น10ประตูต่อ1ครับ โอ้มารัวๆเลยครับ เหมือนจะเสียสมาธิไปครับช่วงท้ายนะครับ เป็น10ประตูต่อ1ครับ เป็นอาชวินนะครับ อาชวินนักธรรมนะครับ ยัดมาตรงกลางแล้วก็เป็นประตูเพิ่มครับ11ประตูต่อ1ครับ เป็นประตูที่5ของเจ้าตัวเลยครับบุญยฤทธิ์นะครับ คืนมาตรงกลางนาราวิทย์เลี้ยงจีต มาต่อยครั้งครับบุญยฤทธิ์ยังติดนะครับ นาราวิทย์คืนมาตรงกลางต่อครับ ธนวัน แล้วเป็นประตูที่2นะครับ ธนวันนะครับ ทำประตูที่12กับทางของราชวิทยามัธยมนะครับ ทีมต่อ คือไม้ใกล้ธนวันหมายครั้งครับธนวันจิ้มเลยครับแล้วก็เป็นประตูที่13นะครับ ธนวันผู้วิภาดาวันนะครับทำ2ประตูแล้วครับในเกมนี้13วินาทีของครึ่งหลังนะครับ บุญยฤทธิ์ตามเข้าไปดักได้ครับบุญยฤทธิ์คืนมาอีกครั้งครับปุณโญยิงมาแล้วก็เป็นประตูที่14ครับปุณโญวังศิลปคุณนะครับ ประตูแรกของเจ้าตัวในเกมนี้นะครับปุณโญ เป็น14ประตูแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในคู่นี้นะครับ ราชวินิตมัธยมเอาชนะโรงเรียนสุรเวคารไป14ประตูต่อ1เลยครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ
อุทกภัย ภัยจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิต ทรัพย์สิน และกระจายความเสียหายออกไปเป็นวงกว้าง และแม้เราไม่อาจหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถหาวิธีลดความรุนแรง และบรรเทาผลกระทบ และความสูญเสียที่จะเกิดได้
พายุฤดูร้อนมาแรง ระวังความเสียหายที่เกิด
เตรียมความพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยสติและหัวใจที่เข้มแข็ง พัฒนาความรู้ ติดตามข่าวสาร ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันสาธารณภัยอย่างเคร่งครัด และแม้ในยามคับขัน จงมั่นใจได้ว่าทุกความช่วยเหลือจะถูกส่งตรงอย่างทันท่วงที เราพร้อมเคียงข้าง และจะพาประชาชนผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปให้ได้ เพราะไม่มีความทุกข์ร้อนใดของพี่น้องชาวไทยที่เราเข้าไปไม่ถึง
ตอนนี้เรามาให้กำลังใจมาปลอบใจแล้วก็มาขอแสดงความชื่นชมกับ เป๋าตังครับรัฐวิทย์ศรีรักษาน้องเป๋าตังสวัสดีครับ วันนี้เป็นผู้ทำประตูได้ด้วย1ประตูที่สามารถยิงทีมราชวินิตมัธยมได้ทีมฟุตซอลที่จัดได้ว่าตอนนี้แข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทยในชั่วโมงนี้เป็นไงบ้างเกมวันนี้เราเห็นอะไร กับทีมเราแล้วก็ทีมเขา
ทีมเราก็ มุ่งมั่นครับ สู้เต็มที่ทุกคนครับ
แล้วของทีมเขาล่ะ
ทีมเขา
เราได้เห็นอะไรบ้าง
ความแตกต่างนะครับ สปีดบอลความแข็งแกร่ง แบบทีมเขามี3ชุดก็หมุนเวียนกันตลอดครับ
ก็ต้องยอมรับว่าขนาดทีมจำนวนผู้เล่นเนี่ยของราชวินิตมัธยมเนี่ยเขาเป็นทีมใหญ่ผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองเนี่ยหมุนเวียนทดแทนกันได้ตลอดนะครับทีมสุรวิทยาคารเนี่ยอาจจะทีมขนาดเล็ก ไปหน่อยแล้วก็เป็นทีมน้องใหม่ประสบการณ์ในเกมฟุตซอลยังไม่มากเท่าเขาแต่ก็ถือว่านี่ตัวเป่าตังเนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนสุรินทร์ได้นะต่อไปก็น่าจะแบบว่ามีน้องๆทุกคนหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเรื่องกีฬาฟุตซอลมาคัดตัวมาแข่งขันมาเป็นนักกีฬาของสุรวิทยาคาร วันนี้อยากจะขอบคุณกำลังใจจากทางสุรินทร์นะครับ
ขอบคุณทุกคนครับที่ เข้ามาชม เกมการแข่งขันในนัดนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านผมที่สุรินทร์ครับวันที่ 18 ครับ
เที่ยวงานช้างด้วย
เที่ยวงานช้างนะครับ
<laughs> โอเคครับผมก็ ขอชื่นชมนะวันนี้ยิงได้1ประตูและยิงประตูสวยด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีกำลังใจฝึกซ้อมต่อไปพยายาม หาแต้มแรกหาคะแนนแรกให้ได้นะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการสู้ต่อไปในแต่ละนัดวันนี้ขอบคุณเป๋าตั้งขอให้เดินทาง กลับสุรินทร์ด้วยความปลอดภัยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สุรินทร์ขอบคุณครับ วันนี้มาคุยกับภูผากันหน่อยนี่หน้าตายังซีดไม่หายเลยนะครับ ภูวิทย์เกิดเหมาะจากสุรวิทยาคารน้องภูผาสวัสดีครับ ผู้รักษาประตูคนเก่งคนน่ารักของเรานะครับที่เราเคยไปสัมภาษณ์เขามาแล้วที่จังหวัดสุรินทร์เป็นยังไงบ้างกับการมาเล่นลีกสูงสุดของไอมาเน่U15สนุกไหม
ก็สนุกครับแล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเป็นปีแรกของโรงเรียนเรานะครับแล้วก็เป็นการส่งทีมเข้าแข่งขันครั้งแรกแล้วก็ได้มาเล่นลีกเลยครับ
คู่ต่อสู้แต่ละทีมโหเขาเจอแข็งๆทั้งนั้นนะเจอปทุมคงคาอย่างนี้แล้วล่าสุดก็มาเจอราชวินิตมัธยมเป็นไงบ้างแต่ละสองทีมนี้
สองทีมนี้เขาก็เป็นทีมที่เก่งอยู่แล้วครับซึ่งเราก็พยายามซ้อมมาอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ พยายามศึกษาวิธีการเล่นของเขาเพื่อนำไป เหมือนแบบเป็นแผนที่จะมาต่อกรกับเขาครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นทีมที่เก่งจริงๆครับเราก็สู้เต็มที่แล้วครับ
ไม่เป็นไรนี่ให้สัมภาษณ์ได้ดีแล้วก็เป็นเด็กที่พูดจาฉะฉานมาก ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องชาวสุรินทร์หน่อย
ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวซินทุกคนครับที่ให้กำลังใจเชียร์สอครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวกลางเดือนของทีมสุรินทร์ของเราจะเป็นเจ้าภาพด้วยเชิญชวนกองเชียร์ทุกโรงเรียนไปเที่ยวสุรินทร์
ก็เชิญนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับจะมีงานช้างนะครับเชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวงานช้างครับ มีของอร่อยมากมายครับขอบคุณครับ
ไปเชียร์กีฬาที่โรงเรียนสุรวิทยาคารด้วย
ครับเชียร์มาเชียร์พวกเราด้วยครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเคก็ต้องให้กำลังใจนะครับภูผานะครับเพราะว่าถือว่าวันนี้เป็นการลงจากสุรินทร์มาหาประสบการณ์ที่กรุงเทพมหานครเลยได้เจอกับทีมใหญ่ๆแข็งๆก็เชื่อว่าต่อไปนี้น่าจะ หาแนวทางฝึกซ้อมหาแนวทางการเล่นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็น่าจะมีคะแนนติดไม้ติดมือในนัดต่อๆไป สู้ๆนะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับชื่นชมนะครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ก็จบไปครับสำหรับราชวิทยมกับน้องใหม่สุรวิทยาคาร14 ประตูต่อ 1ก็ถือว่า ไม่ ได้เหนือความคาดหมายว่างั้นเถอะเพราะว่าทีมของราชวิทยมนั้นเขาเป็นทีมใหญ่แล้วก็มีความพร้อมส่วนน้องๆสุรินทร์ก็ต้องยอมรับว่าเดินทางจากบ้านมาไกลก็ในเรื่องของความฟิตการพักผ่อนกินนอนนะครับเพราะว่ามันกินนอนอยู่ไกลบ้านด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่น้องๆจะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของน้องๆจากสุรินทร์นั้นอยู่ตรงไหนตอนนี้ต้องมาคุยกับอาจารย์ปรีชาอาจารย์ปรีชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างนัดนี้เราได้เห็นจุดแข็งจุดอ่อนอะไรของทีมเรา
ครับก็คือนัดนี้เราก็ไม่ได้หวังอะไรมากคืออย่าเสียเยอะ ที่ต้องเอามาคืออย่างน้อยเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วคือเราบอกเดี๋ยวว่าเฮ้ยพยายามเล่นช่วยกันและอย่าเสียเยอะแค่นั้นเองคือจุดอ่อนของเราคือต้องยอมรับว่าเราเตรียมพร้อมไม่ดีเรื่องของการฝึกซ้อมแล้วก็ความฟิตของเด็กๆตรงนี้นะครับเพราะเห็นแล้วครับว่ามาระดับประเทศนี่ทุกทีมเป็นฟุตซอลอาชีพ อย่างเดียวของเรามันเป็นเด็กฟุตบอลเพิ่งมาจับฟุตซอลได้แค่ไม่นานนะครับพื้นฐานตรงนี้ก็ไม่ดี นะครับเราต้องยอมรับในส่วนตรงนี้ ก็วันนี้บอกเด็กๆว่าสู้เต็มที่เลยนะไม่ต้องกลัวครับก็สู้ได้ระดับหนึ่งนะพอสัก หน่อยก็หมดกำลังเรามันไม่มีก็ทำให้เกมออกมาแบบจะกอขาดไปหน่อยนะครับ
ครับผมก็เท่าที่ยืนชมอยู่ขอบสนามเมื่อสักครู่เนี่ยครึ่งแรกเนี่ยถือว่าน้องๆเนี่ย มีรูปเกมที่ดีนะสุรวิทยาคารเนี่ยสู้ได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับเกมรุกแต่ว่าก็ อย่างที่บอกแหละว่า คุณภาพของทีมราชวินิตมัธยมเนี่ยเขาตอนนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้ว แต่ว่านิมิตหมายที่ดีของโรงเรียนสุรวิทยาคารจากสุรินทร์เนี่ยก็น่าจะเป็นการปลุกกระแสกีฬาฟุตซอลนะครับในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงให้ ตื่นตัวกันมากขึ้นพอเด็กๆมีความสนใจเล่นมากขึ้นเนี่ย โรงเรียนสุรวิทยาคารก็จะมีเด็กมาคัดตัวมากยิ่งขึ้นในอนาคตเนี่ยผมก็เชื่อว่า ทางสุรวิทยาคารเนี่ยก็จะได้ พัฒนา ทักษะพื้นฐานกีฬาตรงนี้ต่อไปก็ต้องเชิญชวนนะครับเด็กๆทุกคนเนี่ยก็ถ้าใครสนใจกีฬาฟุตซอลเนี่ยก็ลองมาคัดตัวแล้วก็มาสมัครดูอาจารย์มีช่องทางในการที่จะเปิดรับสมัครเด็กรุ่นต่อไปไหมครับ
ครับก็คือฟุตซอลก็ถือว่าเรายังใหม่นะครับเด็กๆก็ยังไม่ค่อยคนสนใจเท่าไหร่เราต้องเปลี่ยนวิธีการหมายว่าต้องจับเด็กที่เป็นฟุตซอลอาชีพโดยตรงอ่ะซ้อมฟุตซอลอย่างเดียวนะมาสู้เขาถึงจะได้ นะครับเพื่อให้มีศาสตร์ของฟุตซอลเป็นในมีพื้นฐานฟุตซอลเป็นนะครับตรงนี้ก็ในส่วนของตัวผู้เล่น นะครับ เรายังไม่ได้คัดหาเด็กมาเสริมนะครับเพราะว่ามันไม่ทัน นะครับเลยต้องเอาจับเด็กที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้นะมาแข่งนะครับก็หลังจากนี้ก็คงจะมีการวางแผนกัน นะครับว่าจะหาเด็กเข้ามาเสริมทีมขึ้นเพื่อจะได้ มีในรายการต่อไปนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็จะได้หมุนเวียนกันเล่นเหมือนกับเขาครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางไอมาเน่นะครับที่ให้โอกาสนะครับโรงเรียนสารวิทยาโรงเรียนจาก ต่างจังหวัดนะครับได้มาเห็น ทีมระดับอาชีพคือฟุตซอลอาชีพจริงๆในกรุงเทพเขาเล่นกันยังไงนะเขาเป็นยังไงผมก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับการผลัดเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมุนตลอดเวลาเนี่ยเราอยากทำเหมือนเขานะครับแต่ว่าเราทำไม่ได้ว่าตัวสำรองเรา มันคือยังไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าลงไปเล่นเหมือนที่ช่วงท้ายเราลงไปก็โดนอย่างนี้นี่นะครับคือสิ่งที่เราไม่กล้าที่ทำเหมือนเขาได้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับโอเคครับ
ครับผมก็ ไม่เป็นไรก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปก็ถือว่าเป็นก้าวแรกเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับในการที่ทีมจากสุรินทร์ได้มาชิมลางมาลองสนามในกรุงเทพแล้วก็เชื่อว่าต่อไปเนี่ย เพราะก็น่าที่จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นต้องขออวยพรให้เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะอยู่รอดในลีกได้เป็นขาประจำของไอมาเน่ไทยแลนด์ U15 ทุกปีนะครับแล้วก็ น้องๆหลายๆคนเนี่ยก็ถือว่าน่าจะได้ประสบการณ์ได้ เปิดมุมมองเปิดทัศนคติที่ดีกับเกมกีฬาในระดับนี้แน่นอนว่าการเล่นกีฬานั้นมีแพ้มีชนะเป็นธรรมดาผู้ชนะก็ต้องให้ก็ต้องขอชื่นชมผู้แพ้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ปรับปรุงพัฒนาต่อไปวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรีชาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับผมก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจากทางโรงเรียนพรตพิทยพยัตนะครับมาฝากครับซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของผมเองครับ จะจัดงานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับครบรอบการก่อตั้ง 75 ปีของโรงเรียนนะครับก็ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆศิษย์เก่าไป รวมตัวไปร่วมงานกันเพราะว่าหลังจากที่ไม่ได้จัดมานานหลายปี เวลามีงานศิษย์เก่าผมอยากจะให้ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพรตหรือว่าโรงเรียนไหนก็ตามนะครับอยากจะให้ไปรวมตัวกันเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย รุ่นพี่ศิษย์เก่าก็จะได้ไปหนึ่งพบปะสังสรรค์กันไปปรึกษาหารือไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันและที่สำคัญเนี่ยคือไปพบปะรุ่นน้องที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับน้องๆหลายคนอาจจะยังค้นหาตัวเองไม่เจออาจจะยังไม่เรียนไปทำไมเรียนไปวันๆอาจจะยังมีความฝันแต่ยังไม่รู้จะฝันอะไรดีนะครับ พี่ๆหลายคนที่ จบแล้วทำงานแล้วประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำงานราชการทำงานเอกชนทำงานในองค์กรต่างๆหรือว่าทำอาชีพต่างๆที่ มันจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นทางเลือกให้กับรุ่นน้องได้เนี่ยก็อยากจะให้ไปรวมตัวกันเวลาเขามีการจัดงานศิษย์เก่าอย่าลืมนะครับ พี่ๆเพื่อนๆโรงเรียนพรตพิทยพยัตครบรอบ 75 ปี จัดงานคืนสู่เหย้าในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้รายละเอียดก็ไปติดตามได้ที่เพจ Facebook โรงเรียนพรตพิทยพยัตครับผม
สำหรับการจัดงานนะคะคืนสู่เหย้า 75 ปีโรงเรียนพรตพิทยพยัตค่ะก็มีวัตถุประสงค์นะคะอย่างแรกเลยก็คือเพื่อให้ศิษย์เก่าแต่ละรุ่นได้กลับมาพบปะกันนะคะแล้วก็กลับมาพบปะกับครูเก่าแล้วก็กลับมาเยี่ยมชมโรงเรียนที่ท่านรักค่ะส่วนวัตถุประสงค์ประเด็นที่2นะคะก็คือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำมาเป็นโครงการในการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพเพื่อให้นักเรียนมีห้องเรียนที่ใหม่แล้วก็มีคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะคะก็นานแล้วที่เราไม่ได้พบกันนะคะขอเรียนเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นค่ะคุณครูเก่านะคะเรามาพบกันปลายเดือนพย ลมหนาวปลายเดือนพยขอให้พัดพาพวกเรามาพบกันที่พยพวกเราคิดถึงทุกคนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ